สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ใช่พี่แว่นพาเจงนะคะ แต่เป็นจินนี่พาเจงค่ะ พอดีจินนี่รู้จักกับน้องคนนึง แล้วน้องเขาอยากจะเปิดกล่องค่ะ เขาก็เลยส่งกล่องและคีย์มาให้จินนี่เปิดให้ค่ะ เป็นกล่อง Operation Vanguard นะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบ กล่องด้วยกัน ปกติจินนี่ไม่ค่อยได้เปิดกล่องเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะเจ๊งหรือจะรวยค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเปิดเลยดีกว่า นี่ค่ะ ป้าบเช็คดวงก่อนเลย อือหือ
แต่แท็ก
เริ่มต้นด้วย StatTrak เป็นการเริ่มต้นที่ดี
นี่กล่องเดียวหมดเลยกล่องใหม่
ใช่ค่ะ เป็นกล่องใหม่หมดเลย Open ว้าวเปิดเรื่อยๆนะคะ
ไปเลย
ไปเรื่อยๆเฮ้ย
เหมือนทวีเดย์เปิดเร็วๆอ่ะเปิดไปเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย นี่ได้ เอ็ม พีไนน์
ทวี
สองอันแล้วเนี่ย
ทวีเดย์เขาโหดกดปุ๊บปุ๊บเขาเขารอโหลด่รูปปะไม่ค่อยหรือว่ารอให้โหลดเต็ม
ใช ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยแล้วสีสีชมพูแม่งผ่านเลย
โอ้โห เราเปลี่ยนมากดที่กุญแจบ้างดีกว่า นี่ ว้าว เลือกกล่องกลาง ได้มีดเล่มเดียวก็พอใจแล้วค่ะ เฮ้ย นี่เริ่มพัฒนาสี จากสีน้ำเงินมาเป็นสีม่วง
กล็อกกรินเดอร์
อืม โอ้โห
เฮ้ย
เลย StatTrak ไป
แล้วมันโผล่ทั้งสามอันเลยนะกริฟฟิน
อืม เฮ้ย เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
เจ็ดสิบกล่อง
อืม แม็กเซเว่น
แม็กเซเว่นพอดีก็ได้คีย์ราคาถูกมาจากคนในเว็บ FPSThailand นะครับ
แม่
คีย์ราคาถูกนี่มันเท่าไหร่หกสิบสองบาท
อยู่ในช่วง หกสิบถึงหกสิบห้า บาทนะ ก็ขึ้นอยู่กับ
ก็หาหาดูในเว็บไซต์ FPSThailand แล้วก็ในกลุ่ม
ใช่ ซี เอส โก Trade
FPSThailand นะครับ CSGO Trade ก็ได้
หรือว่าอะไรก็ได้ เฮ้ย
พี่ขอห้ากล่องมานี่
โอเค โอเค
พี่เปิดแล้วเจ๊งแน่นอนเปิดแบบไวๆเป็นเฮ้ยโอ้
อื้อหือ จริงๆน้องเขาเรียกมานะว่า ถ้าพี่เปิดได้ไม่ดีอ่ะ
ว่า
พี่ค่อยๆเปิดนะ อืม
<laughs> จะรู้ไหมว่าดีไม่ดีพอไม่ดีก็หัวร้อนไง
อ้าว
ไฟเซเว่นเนี่ยเอามาถมที่ไงวะสามละ
เฮ้ย โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
บาซิลิส
มีสามไม่ใช่ป่ะ
อืม
สี่ แรแม่งเมื่อไหร่จะมาวะ
จริงเจ็ดสิบกล่องได้แหละอันนึงก็คุ้มอะนะ
คุ้ม โอ้
สบาย
เจ็ดสิบกล่องถ้าพูดถึงไปดึงมา ดึงคีย์มาจาก market นี่ก็ หมายถึง market ในใน Steam นะก็เจ็ดแปดห้าพันกว่าบาทนะ
อืม
ห้าพันหกร้อยบาท
นี่ แลแลแล อือหือ ฮ่า
เรื่อยๆเรื่อยๆ
จะได้แลสักชิ้นไหมเนาะ มีแต่ของสีน้ำเงินนะคะที่เปิดมาเนี่ย ที่นี่เห็นแบบ คนยศน้อยๆมักจะเปิดได้ของแร่ๆนะคะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมว่าจะสมัคร ไอ ดี ใหม่ เปิดนะคะเนี่ย เกิดมาไม่เคยได้ของเกินสองร้อยบาทเลยค่ะ
จริงเคยเปิดได้มีดไง ครั้งหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่จริงๆไงที่พี่เอาเอานี่มาเปิด
อ๋อแต่มันไม่ใช่ของจินไงพี่ เฮ้ย
StatTrak ให้หน่อยก็ไม่ได้
<sighs> ต้องทำอะไรสักอย่าง
ทำไรอ่ะนอกจากเปิดไปเรื่อย
นี่เปิดกล่องสุดท้าย
ๆย่อยปืนกันมันนะงานนี้ เจ็ดสิบกระบอก เปิดไปเลยเรื่อยๆเฮ้ย
โอ้โห
แพงวะ
ก็
พีสองพันเนี่ย
น่าจะหลายตังค์อยู่นะแหมขยับไปอีกนิดนึงก็ไม่ได้
อย่างน้อยก็สองสามร้อยบาทนะ ตอนนี้ที่ดีที่สุดนะก็เป็น เอ็ม โฟร์ Griffin
อืม
สุด
ขอแลกล่องเดียวจริงๆอ่ะ ต้องรอให้ภาพมันโหลดขึ้นมาก่อนปะ
ไม่เกี่ยว ระบบมัน ภาพโหลดมันเป็นแค่ animate
จินว่า ไอ ดี จินบั๊กแน่เลย
ไม่บั๊กหรอกถ้าดีจินบั๊กพี่ก็บั๊กยิ่งกว่าจินอีก กริฟฟินนี่ผ่านหน้าบ่อยมากเลยนะ
อื้อหือ
เอาตรงนะของที่แพงที่มีราคาก็คือ เอ เค
ใช่
เอ เค อะไรนะชื่ออะไร พี่พี่เคยเปิดได้
เอ่ออะไรเวสแลนด์เวสแลนด์เนี่ยเอเค Westland Label
เวสแลนด์พี่พี่ได้ พี่แว่นเปิดได้ StatTrak นะกล่องเดียวเลย เล่นเสร็จเจอโปรด้วย ตอนนั้นเจอโปร
ได้ได้ drop กล่องคนเดียวด้วยนะ
drop กล่องคนเดียวด้วยในห้องสิบคนนั้น เปิดปั๊บ StatTrak เอ เค อ่ะได้แล้ว
ไม่น่าจะแพงนะพี่
<laughs> นี่อะไร
ไฟเซเว่น
เอ้ยเอ้ยสวยสวยเดี๋ยวเอา
ยังไม่ได้ของชมพูเลย ชมพูขึ้นไปอ่ะ แหมสวย
มารัวๆเลย
ไปบอกสวย
ตีบวกได้ป่ะ เป็นบวกสองเหมือนฟีฟ่า
นี่เราเปิดไปกี่กล่องแล้วเนี่ย
สิบเองอีกอีกนานอ่ะเปิดไปเรื่อยๆแหละ
เฮ้ย โอ้โห อีกนิดนึง น่าจะแพงอยู่ป่ะสีชมพู หน้าตาน่าจะแพงอยู่นะ
อ๋อ พี่มี StatTrak ละอันนี้ สามร้อยบาท
สไตล์แทงมาอีกละ พี่ไปบอกมันสวยอะ
ฮ่า อือหือ เจ็ดสิบกล่อง
สักอย่าง สักอย่าง ขอเด็ดๆทีเดียว
สองก็บอกละ
ต้องกดอันนี้ปะ พิมพ์นี่ อ้าว กำ ทำไมเป็นงี้ หรือว่าห้ามกด
มารัวๆครับไฟเซเว่น
มาทำไม ใจจริงก็อยากค่อยๆเปิดนะ แต่ถ้าเจ็ดสิบกล่องค่อยๆเปิดเนี่ย เกมก็อาจจะ ยืดเยื้อ โอ้โห สีชมพูชิ้นแรกก็ยังไม่ได้นะคะ อืม เริ่มหัวร้อนละ เจ๊งว่ะพี่
โอ้ยังเปิดไม่ถึงครึ่งเลย เจ๊งเลย
แล่แล่ โอ้โห
เอ็ม โฟร์ Griffin
ไฟเซเว่นนี่เบื่อเนี่ย
เดี๋ยวขออีกห้ามา สิบแล้วกู
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหเลยโอ้ถ้าเป็นแรนะคือจังไรเลย
โอ้โห
หนึ่ง
นี่ StatTrak ด้วย
แม่ StatTrak ด้วยนะ
StatTrak นี่เอาไป trade ก็ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มันเอาไปรวมไม่ได้ถ้าเป็น StatTrak
อ๋อ trade up
ใช่ เขารู้ว่าพี่ชอบ shotgun ไง
แม็กเจ็ดนะ อ๋อ โอ้ สาม ที่จริงนะอยู่ที่ดวงนะบทจะมาก็มา นี่กล่องที่สี่อะ ในรอบนี้ ไม่ดีใจแล้วอะ
ไม่อะ
สองร้อยสามร้อยสองที่ห้า
เฮ้ยเห็นไอ้นี่กุญแจแล้วอะ โอ้โห มาบ่อยยิ่งกว่าญาติอีกนะเนี่ย
เฮ้ยสี่สี่กระบอกก็แปดร้อยแล้วนะประมาณแปดร้อย
เอ็ม โฟร์ Griffin บ้าไม่ถึงพี่
ไอ้ยมันสองร้อยกว่าบาทแล้วไม่เหรอตอนนี้เออ
จริงเหรอ คือมาบ่อยยิ่งกว่าญาติอีกนะคะ เอ็ม โฟร์ Griffin เนี่ยดูดิ เอามาก็ยังดีกว่า
เอ้ย เฮ้ยห้ากระบอกก็พันแล้วนะถ้าถ้าราคาตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
นึกว่ามาอีก นี่ก็ยิ่งกว่าญาติเหมือนกันไฟเซเว่นเนี่ย โอ้โห
อาการหัวร้อนไปเรื่อยๆ
เริ่มพูดไม่ออก เฮ้ย
เจ็ดสิบลอง มารัวๆเลยแม็กเซเว่น
ไม่ลงไม่รอโหลดแล้ว โอ้โห ยังไม่แตะสีชมพูสักชิ้นเลยนะคะ
สีชมพูในกล่องนี้มีสองอันก็คือทางฝ่ายเอลิเมนต์กับ
เอ้ยนั่นมันสีแดงพี่
เอานะสีชมพูคือ
สีชมพูนี่คือเนี่ยสามอันนี้ยังไม่ได้เลย
อ๋อ
โอ้โห เอาเลย
คืออ๋อคือได้แต่สีม่วง
ใช่พี่
กิฟฟินแม่งโคตรเสนอหน้า
จะไม่ไหวแล้วนะ
เอาว่ะสิบแปดกล่องสุดท้าย ชมพูผ่านไปอีกอะ
ขอแลกอันเดียวจริงโอ้โห สีชมพูผ่านหน้าไปสองอัน แล้วแม่ง
ไปจอดที่เกกัน เรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทักมาเป็นกิฟฟินมากกว่านะดูมีราคาหน่อย
เริ่มกริบแล้วค่ะ โอ้โห จะเลยก็ไม่เลย มันเป็นเพราะว่ามันเป็นคอมพี่แว่นพาเจ๊งป่ะเนี่ย
เอ้ยล่าสุดที่เปิดได้มีดนะ
ดูดิ เปิดเหมือนเดิมสองรอบเลยอะ เฮ้ย นี่กดตรงมุม โอ้โห
โอ้ โหมา ธรรมดาได้กี่บาท
โอ้ ก็น่าจะเป็นพันอยู่นะคะ
เพราะว่า StatTrak
โอ้แล้วสีชมพูผ่านไปสองอันละ
StatTrak มันสามพันกว่า
มาน้อย มาน้อย เฮ้ย
ไร้วี่แววสัตว์อ่ะ
เมื่อกี้มุมซ้ายนี่มุมขวา ป้าบ
ม่วง
นี่ นี่มุมขวาล่างบ้าง
อืม ไปอีกแล้วสีชมพู ครึ่งหมื่นนะฮะ
พี่ต้อง ขอโทษน้องกุ้งด้วยนะคะ ดูดิพี่ พี่เปิดปะ
เลย <laughs> จะให้พี่เปิดเหรอรอบสุดท้ายเหรอ เหลือกี่กล่อง พี่เปิดห้ามาละ
คนละสีแล้วกันคนละสี
อ๋อมันมีแปดใช่ป่ะ กริบไม่รู้จะกริบยังไงโอ้โห
คือ วาวเขาไม่สงสารเราบ้างเหรอเนี่ย
ไม่งั้นเขาไม่รวยหรอก โอ้โห
เห็นคนในกลุ่มเขาโพสต์กันทุกวันนะ แบบ
เปิดได้มงได้ไม่นะ
ผมเปิดกล่องนี้ได้มีด ผมเปิดกล่องเดียวได้นู่น โอ้โห นี่เจ็ดสิบกล่องนะคะ
พี่สามแล้วใช่ป่ะอันนี้ เดี๋ยวดู อ่ะหมดละพี่หมดละ
อ้าวเหลือสองกล่องด้วยกุญแจเหลือสองดอก
ก็ซื้อดิครับ เผลอๆอาจจะได้ดอกที่ซื้อก็ได้สองดอกสุดท้ายอ่าใครจะไปรู้
ดอกสุดท้ายแล้วนะ
อ่ะ ฮึบ
หนึ่งสองสาม go
สีชมพูบิน มันจะวนมาอีกวะ โอ้โห บายดิสองอัน เออ
ไม่มีตังค์ซื้อดิพี่
โอ้โห
ขาดไปสี่สิบสตางค์
ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไอ้นั่นอ่ะขายได้เท่าไหร่ไอ้ไอ้
กิฟฟิน
กริฟฟินอ่ะอ่า เพราะว่าน่าจะห้ากระบอกประมาณนะ
เจ็ดสิบบาทเองพี่
เจ็ดสิบเองเหรอ
Field test field test เนี่ยโอ้โห นี่ field test หมดเลยอ่ะเนี่ย
เจ็ดห้า สามร้อยห้าสิบบาท
นี่ minimal wear อุ้ยร้อยยี่สิบห้าบาทแน่ นี่วาซิลิกสามสิบเจ็ดบาท
จัดได้ว่าเจ๊ง
คือไม่ใช่เจ๊งธรรมดานะพี่
เจ๊งมากครับก็มูลค่าถ้าตีเป็นเงินที่เราซื้อดึงจาก
เจ๊งสุดๆเลยค่ะ
Steam Wallet ฮะ ก็ครึ่งหมื่นนะห้าหมื่น
ปิดไอ้นี่ยังไงอะ
ห้าหมื่นหกพัน
ใช่ค่ะ คือ ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องกุ้งด้วยจริงๆค่ะ ที่พี่สามารถเปิดได้เจ๊งขนาดนี้ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้ถ้ามีโอกาสได้เปิดใหม่จะมา เปิดให้เพื่อนๆได้เห็นความเจ๊งกันอีกทีนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ